พอแล้วนะ เข่งปองมาแข่งกอกจ้อง อย่าว่าปนันจีบครูเหรอ อันครูแกโรงเรียนกลางบ้านเราแค่รถลืมคุณสแตน ไอ้ต้องเอาซะยืมรถเด็กยิกไปคุณครูกับคุณครูลืมคุณสแตน ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์มาบอก ต้องว่าเพื่อ ต้องว่าไม่เป็นไร เลี้ยวกลับประดังพึ่ง ใช่ว่าก็กูกระจายขึ้นที่กัน จีบครูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้ ได้ได้ตายหกจริงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ได้ติดร่างกัน มาเพื่อคิดก้าวตายอิดบอดอะไร อุบาท อย่าจีบกู้โยมกังกอก กังกอกที่คำว่าเกลือวินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดมาถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ อย่าเดือดตาย อย่างมึงอะมึงเกลียดไรขายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกันนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โตชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปี้ได้กันแล้วใช่นุ่นน้อวอนพระอยู่บนไพรมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนน้อวอนอย่าคนบวช พอกันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบหวายไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่สู้มาเร็วเกินหวาน กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบอนุบาลก่อน แกงไอ้ร้อยหลกเกียด หลกเกียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันแบดให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ทำจริงนอไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไปอย่างง ไอ้รอบกันนี่ตายรอบกันโกเปรตกูเครียด จริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจอบกินแล้วย่าจอกใหญ่เรื่อยพวกเปรตนี่ นี่เออ พอมันไปเล่วัวจนพอใครพอไอ้โต ไปเล่วัวจนหัวแทงกันเลือดออกว่าตัวก้าไปรองเลือดหัวเยียบตายผ่อน กูถือว่าพอกูตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ กูถือว่าหัวเป็นก้องจอบ ก้องจอบก้อยก้องจอบครอบครัวเรา ชอบหัวเออถ้าน้องถ้าหัวกับนางงามให้กูเหลือกูยอมมาหัวหัว กูเอานางงามมาเนี่ยกูเอานางงามมาเนี่ย แต่ถ้าหัวกับนางงามยืนอยู่ตึงระเบิดลงตึม ข้าหัวขาดไปตั้งอยู่กลางข้านางงามขาดไปตั้งอยู่กลางสู้เอาข้าไหนกับบ้านน่ะ เอาข้าหัว โอ้โอ้ข้าหัวเนี่ย อืมข้าหัวโอ้แต่แม่มึง ใช่ไหมเอาข้านางงามมา เวท ปี้กันแล เหลืองแดงกับปากเปียกแจ๊กแจ๊กปากเปียกแสดงว่าในบอกดิบเออ ให้ร้อยเนี่ยล้ำนะ แต่ถ้าได้เนี่ยล้ำมาถึงนายบอกสักเต่าแข็ง มาถึงตอดอุดให้ต้องบอก เช็ดแล้วปอก ยิบตั้งแต่ปากก็ลอกไปต่ำมุมกับบอกมันเทที่มาองศา
ราดเบ ถึงเจ้าหาหนอดังเห็นได้ไหมเหนื่อยเหรอ แก่งกุ้งก็ไม่มีกุ้งมีแต่ลูกเหือ
พอแล้วกูแหละ อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
ร้องดังหัน
ไม่ร้องอะไร
ผมควรแล้ว นี่ก็ย้ายนุ่มจากมาแล้วนี่ กินแล้วมานุ่มจาก
กินแล้ว เขาเอาไม้จ่องมา เนี่ยต้นไม่ยืดจริง
ไร
ดิบนะ
จกปลอก ทำให้แล้วเดือเป็น พันมันเปลกเปลกปีนะอ๋อแล้วกี่รอบกับแม่กากินได้หันกับแม่กาใกล้กล้วยรอบทุกวันแม่กาเตี้ยจริงแล้ว
ใช่เหรอวะ
ไม่มัวเจ้ายกขึ้นเล็กไม่รุง
แบมึงได้กว่าป้าถ้าแบกูโดนหรอ โดนหรอแต่แรงไอ้แตงไอ้แตงกูควันว่าเอาดวงแต่ ไม่เคยเห็นแตงเคย กูนี่มึงไม่เคยเห็นแตงเคยเออ มึงจำได้ไหมตัว รายการปีใหม่แต่กลางบ้านกูแต่บ้านสูบยาแล้วพ่อว่าพุงคูน ควายน้องดูยากี่ปีแล้ว จิบเลือกปีแล้ววะควายยุดได้แล้วมึงกันดูแล้วพ่อพุงเผือน พ่อไม่เกี้ยวกันวะพุงใกล้ใกล้ป้ากัน กูลากก็มาน้องงานเสร็จแล้วกูปัก จึ๊กจึ๊กจึ๊กจากนั้นแตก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  แต่ตำรวจนะว่าได้ ว่าเพื่อมานี่มันแตง หัวแก้วไปกันแล้วนะคืนนั้นเออ เหียกแล้ว หัวเออแก้วในนาหมัดมาเออ แต่งมาว่าแล้วไม่เคยแต่งเคย ได้จูแต่งไอ้จริงกันจักทีเลย ทำโรแปรโรนากันจักทีไม่ต้องอากาศกันอยู่ จริงเหรอ วันนี้วันไหนวันนี้วันเสาร์ โอ้วันเสาร์ เบาโจก จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกเนครับตึงตัวแต่งไม่ได้พี่ไร ถ้าวันอาทิตย์พิษโจกแต่งได้อยู่ รอยจะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกนี้ครับตึงตัว โอ้ แต่ตะวันจันทร์สั้นโจก รอยจะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกนี้ครับตึงตัวเปล่าเหล่า ถ้าวันการพลันโจก รอยจะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตก็ตั้งปีใจบักแดง แต่ของกูนี่นะ ของกูเบิกได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์เปิดจีบเจ๊ชั่วโมง ปี้กันแล้วกูแทงในตายเกลียดคือนั้นนะใช่ กูไหวต้องได้ก็ที่ป้ายิ่งไปนอนได้ยิ่งไหนไปนอนริมคลอง เสียงนอนคุยอยู่ตูตีตูตี อย่าค่ะพี่ทองไม่เอาอย่าค่ะปิดสวิตช์ไฟก่อนพี่ทองอย่าอย่าค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นมันน่าเกลียดอย่าค่ะกูกันกันว่าเขาล็อกแม็ด กันแล้วอย่ายังเคย นอนยิบลูกเคยแววแรงคนเดียว ความสุขไว้ ปิดสวิตช์ไฟอ่ะจะผมตามเกี้ยงป๋อง ความสุข ความสุขความสุขเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ปิดสวิตช์ไฟเกี่ยงปองใจยังมั่นแล้วแกงกอกจ้อง
กูบอกแม่ไม้ว่าน้องรอปีก่อนปีลงปีบีบเจรถ ปลาหลังให้เมียกวางก่อน รถที่จอดจะหลังเออ แม่ไม้ว่าอย่าไปนานนะ เมียว่าใครอะ ว่าวิทยุ กวางไอ้เบียมเออ ก่อนนี้ลงกูจูบแม่ไม้ เมียว่าทำไมได้ว่าเปิดจอกรังหมูก ฉลาดกลั้นออกมาเบลอไหมปล่อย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 อย่ามัวดิ คันนี้คันนี้กูกับมึงว่าด้วยความที่แคบจ้างแม่ไม้จะเรียกว่าป้าก็นู่วินมาน้อยๆวิ่งลงมาปื้อเผาลมมาปื้อจอยตำเครื่องรถเลยอ๋อ พอไว้ตึงจันหลัง มาตึงจันหลังไม่รีรอกูเปิดตู้แล้วบีบปักเดียว กุนมากันตั้งลาด จอยมาป้าก็นู่ลุดติดอยู่จันร่องนู่อ๋อ ด้วยความแคบแคบ กุนมากันตั้งลาดเลยมาจอยก็นึกว่ากูบีบแจมาแหละก็ ว่าปลามูลกันก็กู ลำบากเออเรื่องลูกเรื่องเมียมน้อย เรื่องอยากกินไต เฮ้ได้เมียกี่คนก็ไม่เข้าใจไหน อันเนอ อันมึงว่าคนคนที่ได้ตุ่มเราไม่เข้าใจกันอันเนอรำคาญกับแม่ยาย ไม่ใช่รำคาญกับแม่ยายอย่างเดียวรำคาญนั่งใจบ้านกันนี่ ดังอีตาย น้อยนวลในอันนู้น
ว่าไง ทำไมในวัดสวนผลิตส้วมเต็มอ่ะ จะไปขี้ที่ไหน กลับไปขี้มาเก๊า
รวยเลยนั่งใจอันเออ อย่าร้องน้อย ก็เด็กลงล่างลง เน่งพุดเน่งเน่ง ใครตำหนุ่ยวะ ตุยไล่ ลุงเตียงตำหนุ่ยเออรอยนั่นวะ อย่าร้องตลกแม่มึงไปเล่นเก่ง ค่อยร้องลูกเทวดาอันเออ อย่าร้องนุ้ย อยู่กันไม่เข้าใจเออกูอยากได้ไตลูกน่ารักแบบนี้อันเออไอ้รบกันใจนักหน้ากับเมียคนคนโบ มึงว่าได้เมียคนหนึ่งก็ไม่ใจยังสมบัติเลยที่กูเอาประมาณาม เอาประมาณามเออเอาประมาณามแล้วก็ดีใจดีอ๋อ จริงโยกองที่ยัง เวลานอนนอนปลอมกันจ้ามคน ไอ้นี่กูนอนตรงนี้เมียนอนนั่นแม่ยายนอนตรงนี้ ไอ้แม่ยายกับเปรตไม่รู้แกอึ้งจ้าว่าปรือสวยลังตีแกรับดีแล้วนี่พอกูจี้กล้ากลัวเมียแกเอ้ยกันนะ เอ้ยก็เอ้ยตั้งรับเลยตั้งรอมตกใจนะอยู่ที่เดียวกันเออนอนแรกเดียวกันนี่ มึงว่าคืนนั้นกูกลำมุกถ้าว่าให้ใจรินรินหัวหน้ารับแม่นแล้วฉันกลุ้นอยู่คลอคลอคลอ พ่อกูจี้กล้ากลัวเมีย
ตีตาได้เลยลูก
หัวไม่ใจกันที่ไหมเอออ้าว จอยตกใจเลยกู แกตั้มมาที่เต่าได้ใจลงตัดยางอ๋อ กูว่าที่นี่แม่ยายลงตัดยางแล้วว่างไปกูต้องให้นัดกับเมียคืนนี้อ่าเนื้อในในกันได้กันนานเลยไม่ได้ไม่ได้ใจกันทีอ๋อ พ่อแม่ยายลงจากบ้านมึงว่ากูว่าต้องไปพอแล้ว นี่เหมือนกับแกเกรงซอยไปรบกับกังกกในเครือกโบกอยู่ปักเต้าหลัก ไปนั่ง
แล่ยมหน้าเกลียดที่ตำแล้วก็ตำไปปอนปอนในโรงเรียนเนาะเขาหน้า
กูไปเยี่ยมเมื่อเช้าว่ากินข้าวแล้วป่าดาว
ไปส่งเด็กโรงเรียนโรมลบป่าดอยหลอกกูกัน
ซอยอยู่นักเลย ไปทิบเรือแล้วป่าเจ้ากูแต่ว่ายังเอาแค่งั้นโอ้ มึงรู้เพื่อไม่รู้เพื่อกูไปยอบแลทุกที
นึกอีไต
บาปเนื้อยอบแลคนแก่เงากัน ไม่ไม่บาปได้แต่ลูกนี่เด็กคนแก่เอากันมึงว่ามันไม่โก้ไม่แรงกว่านั้น ว่างอีได้จวงสักวักว่างอีได้ตักสักโพง ไปเยอะบงนั่นดูนี่
วี ตัง
โอ้ ดังตังเออ พอเจ็ดปีแรกพอเต้าลงมานอนรอบเนี่ย
โอ้
แม่เต้ายกขึ้นพระว่าไปไหนนักตีแกไปไล่วันตินให้พอเต้า มาถึงตรงไง
กินน้ำว่าบำรุงกำลัง
แม่เต้าไล่วันตินให้พอเต้ามือกึกเดียวเม็ดจอกแกตั้งแก้วไว้แกนอกจาน พอเต้าก้าวนอนไม่จะรับใจแมวมาเกี้ยแก้ววันตินนั่นเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แม่เต้าคิดแม่เต้าอาปอมเราขึ้นแล่ที่โจรไม้บ้านเราเจ้งก็แก๊กก็แก๊ก พอเต้าได้ใจรู้นี่ก็แกอู้นักว่าแม่เต้าคิดใจพอเต้าว่าว่าเพิ่งเสร็จเดี๋ยวใจเออ เออเอาเหล่าก็เอาออก กว้างหลาจริงหลา เห็นนุกมึงว่าแม่วันกำเกี้ยหลุง แม่เต้าก็คิดหลุง ปอเต้าก็เอาหลุงกูก็ได้หลุงอันนี้ มาโรดซอยนกกูนี่ เออได้ไหมไหมคนนี้เลือกความขึ้นโรงแรม ขึ้นโรงแรมเออมึงว่าคนดีๆจัดดวงมันช่วยกรอว่ากรอแก่ตาย ช่วยพอขึ้นมาอยู่โรงแรมจันทรามกูในเมืองพอตำตายก้าวได้ก้าวเข้มกับแม่ไม้เมียตู้มาได้เก็บดิ เมียตู้ตึงมึงไม่รับเลยไม่รับมันรู้เลยหรือ มันน่าว่าเรายบมึงรับเออ มึงรับเออพอมันตู้มากูรับ อยู่ไหนอะ กูว่าขับรถอยู่อ้าว เมียเชื่อตายโอ้มันต้องเป็นเมียกูไม่เชื่อพืชขับรถพี่ละเอียดแป๊กให้รอยบูใจ มึงตำเรือกูเอาตัวจับไปเจอแกปัดลุ่มมันนะ แกมาพอเมียตามตามไรอะกูว่าขับรถอยู่ ไปโชว์แกปัดลมเออ แต่เมียก็จะลาดเลย มันวางเลยไม้มาวางมันจักปือมันวางเรือ มันว่าถ้าตันขับรถอยู่จริงนะตันเหยียบขึ้นเลยเลยที่อ่าทีนี้ตายมาตายไหมตำเรือปืนปืนจ้องเลยอ่า อันเออเมียก็ไม่ยอมเลยนายเหยียบกันเลยทีนี้โจยเจยมือจ้ามจอดอ่า ดังเก๊ก อันเออ ชาติเวียดนาเวียดนากว่าพี่เล่น้องเออ เฮ้ยอย่าบอกเบรกแล้วมึงว่าเออ ทีนี้มึงกัดเก็บเก็บแรงเออกว่าเก็บเก็บแล้วกูขับรถอยู่มันว่างไหมมาว่างมันไม่เรามันจำบูหรอก อันเออตรงใจเลยมันว่าเพื่อมันว่าถ้าเต็นขับรถอยู่จริงไหนลองเลยบีบแตรออกเลยที่วะ แม่เจ๊น้อยดีนี่กูว่าอยู่ในโรงแรม ตดก็ไม่เหมือนเจ๊กัน อันเออ มึงตำเพื่อทีนี้กันเมียใจบีบแตรกุยโบใจเราลูกผู้ใจเฉยเป็นอันเอง มึงว่าเพื่อกลัวรถติดไฟแดงบีบก็ตายได้จับใจออกแล้ว ว้ามันจะลาเลยบูอยู่ใจ ทีนี้ทีนี้กันเมีย มันก็ยังไม่จะวางแล้วอันเออ เมียว่าเพื่อตอนเนี้ยพอพ้นไฟแดงบีบนะ ทีนี้พ้นไฟแดงเพื่อจริงกินแล้วอันเอออยู่บนโรงแรมจันทร์ ว่าเออกล่าวเดียวเท่ากันนั้น ทำเพื่อ
เดี๋ยวมานะ พ่อเท้า กูก็มาพ่อได้ไงเอ้ย พ่อเท้า นอนกี้ตั้งแต่เปิดแล้ว ก็ขึ้นมาเท้า พ่อเท้าไปแล้วพ่อได้ช่วยลูกพ่อมาไอ้ท่านพ่อเท้ายกขึ้นดิ รอดไม้ว่ากิ๊กจ้า ไม่รู้มีแควนแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าใจบ่บู บ่ปลักมาก่อนบอกบลู บ่ตอบลูกบ่ดา บ่รู้ว่าใจบ่ดาน บ่ดีจะบ่เปลี่ยนเปลี่ยน ไม่รอดเลย ตัวเอง ตัวเองมาเที่ยววันวักว่า ตัวเองไม่แควนเดี๋ยวมา ตัวเอง ตัวเองไม่พูดกับเขาเว้ย ถ้าตัวเองแต่งงานกับเขาก็จัดหนัก เราจัดเต็ม ตัวเอง ว่าจูมาจอบแว่งว่าไม่ว่างตัวเองจอบว่าจอบแว่งว่าจูกับว่าว แต่ว่าจะว่ามันวักจู จะจะชวนมามาว่าจอบว่ามาว่าจูมาจอบว่า คือว่าจูจูไม่วักว่าว่าว่าจอบจู มาไม่ว่างนะ ยอมจี้ผมก้าวตีลูน คนช่วยไอ้ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ไม่ควันจีน ว่าวกันมาไม่ ตาลาแต่งว่างกันนะเราเจอลูกกอกลัวจากตุ้งแล้วเรานั่งอมกันนะหลงไปด้วย <laughs> จูกันไม่ควันว่าวกันไม่ควัน ตึงปออมไม่ปอป่องปองแล้วตึงปีจับลุดก้าปากน้อง ว่าว่าตึงน้องกับลุดก้าปากปี ก็ใกล้จกดีก็จะบายถ้าใกล้จกไว้หัวกอติดคอตายโอ้เงยฮ่า ไม่แว่งนะคนช่วยนะ อย่าเล่นตัวแว่ เนี่ยว่าจ้องคนตาลาแต่งงานกันนะ ว่าว่าจะได้ลูกจะคน พอลูกใหญ่ก็ว่าเต็มเจ้าเต็มเบ้าพอดี นะ ไม่แว่งนะ และใจเชื่อลูกดุมลืมติดหนึ่งเม็ด นะ และลูกดุมขึ้นนิ่มดำเปีย ตัวแบบนี้ กุ๊ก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  ตัวแกก็ไม่แว่งไว้ เออว่าจูจอบว่าว
ไอ้เปรต แกอีตายห้องทำตัวไม่เหมาะสม มาจีบกันเหมือนเด็กต่อหน้าเด็ก
ยังได้ยิน ไม่เล่นลิ้นอะไรเมียเหลือตุงานได้คนใจ
อ้าว เดี๋ยวที่ไก่ตายแรมกันแล้ว อ๋อร้อยเพลงไอ้เปียกอะไรนะ อ๋อนี่เพลงต้องร้องเพลงเพลงถ้าไม่เพลงไม่ดังไม่ดังเลยอาจารย์เออ มึงแลยิ้มร้องเดียวยิ้มเอออาสยามก็วงเล็บไปแล้วนักร้องเขาโปรดิวเซอร์จะต้องจ้างให้กลาง ถ้าไม่กลางไม่ดัง ร้องเพื่อกลางฟังกูหน่อยก็
แฟนฉันมีแต่ก็มันไม่มี หนึ่งในรอบปีโชคดีจึงได้เจอ สถานะฉันจะเนียนนั่นละ
ยังวงวอกวงวอก วนเวอร์ไม่ใช่วงวอก
โสดแต่ไม่สนิทไง กับพี่แกเล่นเล่นเล่หายตัวเพื่อนก็อำฉันน่ากลัวอาจตายโหงก็ได้ จะเอาไงก็มีมาเอาไง อย่างนี้จะขอบายปล่อยไว้จะเสียของ ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จ้องจะจีบวันนั้นแต่ใครมันไม่จ้อง
ชั่วโมงนี้ผัดไข่มันก็ใหญ่เต้าปล้องต้อง
ไม่ต้องดำดำมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วกูไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ตั้งไม่ขาดแล้ว ที่ตามสบาย จีบได้
อีตายโหงแล้วนั่น กูจัดกับโลกลำแป้น นอนใกล้แล้วจะถึงบ้า ไอ้ยันไม่จ่ายได้มึงฮันเออ แรงไปของมันต้องลงบนนั้นเฟ้กันลงมันฟองที่ตำปลือดังมาเพลงนี้ ใช่ไหม
จีบได้ แควนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แควนไม่มีแล้ว กึก กึกกึกกันนั่นไม่มีแล้วก็กึก
ไม่ได้หรอกมึงไอ้ไร ร้องมานั้นเนี่ยที่ดังปลื้อ นี่มึงไหนกูร้องเลยที่
แฟนฉันมี
แฟนกันบี อย่าออบนั่นนะ
เจ๊ก็มันไม่มี
ใช่ต้องดังอะไรกันแหละไม่อันไม่ร้อย นี่เออ ไอ้เปียกร้องได้เปเพลงอ๋อกูชอบจริงกูเล่ทุกวัน ในโทรทัศน์ ยกต้องคนไปตุ้ยจองน้อยจองแต่ว่าไม่ไกลเลยไอ้ร้อยสบายดีอ๋อ ไม่ตันผมไม่ ไม่ไกลเลยอ่าดังอีตาย ยังเป็นดังอีตาย อย่าใบเตยจ้ายาจันจะเบอร์อู้ กูเวลาตัดยางเมียให้จ้ายาตู้จะเบอร์หิน ต้อยหลับมีดเลย ดังนะเออเพลงไรแล้วก็เปียกเพลงใบเตยแต่มึงร้องอยู่วันก่อน เพลงไร
มันแน่นอก จึงยกออกโปรดจำเอาไว้แช่งไวๆเดี๋ยวใครถลอก
บาดหลวกไป ร้อง
เอ้น้องยาย น้องยาย <laughs> น้องยายกาพี่เด็ก แต่แต่ แต่ตอนนั้นผมแหละปีนี้ตึงแกนกู เกินนะ อ๋อไม่กับกับปอเต้าผม ผมแรงง่ายอ๋อมา เดี๋ยวผมไปไปป้าปอเต้ามามาให้นะ
เรื่องน้อยๆ
จางในอิน
อ่า
จอปอต้อลำตี จอปัตเตอร์ผู้กัน ดอผู้หญิงตรงบาดอด้านดาวนั้นอะไรวะ
ปิดเลยวัน เราจะได้จมปลัน
ดอปนาจมปันโตปดักบุงัน โตนางบุญโตตาแป้ง
หน้าขาว
เออ
อ่า
โตผู้เฒ่าโตผู้เฒ่าเดินย่อง
ใครเห็นมั้ง
มีนโนเนนไม่มอง
อ่า
จอจอตรงนี้มน
โตได้มาบุญเด่นแล้ว
พอพึ่งไม่กวน พอใบไม้จากลมพออะไรวะ มัวแล้วมันนั้น พอปลาดาคม พอพึ่งกำลังพอกว่าตรงนานตรงงานนั้นดัง พอวันดาดัง มามาดึกครับพอนักเกไหน อเรืออเรือเรือใบ
เดี๋ยวน้อย
ที่ปัจจัยนี้
ไอ้แกปรีด ตุ่งน้อย
ทีนี้ก็ดังโลด
ไอ้แกปรีด เราเรือไปไป
เออเราเรือไปไม่ใช่จอเราเรือไปนะ
เออ
เราเรือไป เราดิงไปดาว วอแหวนจำนำ
อ๋อ
ป้ารอรถเลย จอรอโกจานาไม่มีคน
เงียบเหงา
เออ ไอ้เรื่องไอ้ฝ่า เราผู้เฒ่าเดินน้องนอนในของเรา
อย่าลบมาเตะเดิม
นายน้อยใจฟ้า ดอดูราเข้ามาหนอง นองอ่างนั่งยองมาน้องอู้แยงโบง
ตกใต้ร้อยบ้าบ้า รวยไร ดื้อไตนี่ลูกผู้ใหญ่การ
เจอ ดุงดุงเออ
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหน่วยบ้านหน่วยไปเที่ยวกันเนาะ
พันน้อยไปเที่ยว
ตับ
เที่ยวเนาะ
พอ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 เที่ยวพอเที่ยวดิ
เที่ยวนี่ก็
พอพอเที่ยวดิ
ดีน้อย
พอพอเที่ยวมาดมาดมาดดินั่น
อ๋อ เที่ยวตันดีกันน้อย
พอพอเที่ยวอันจะมีหน้านี่ก็ไม่รู้
อ๋อ ไปรถรอ
พอไปรถที่รอ เดี๋ยวเดี๋ยวพอหน่อยแกขับรถที่รอลงไหนเรื่อยเลยหรอก
ขับไปพื้นนี่
เดี๋ยวนั้นแกตุกได้เรือไปได้
เรือปืนนี่
เรือเรือหางเรา
ไอ้ที่รอได้ตุกเรือเจ้า
เรือรถที่รอกันดีๆว่าวันนี้พอเรือในร้านปืนตาย
ตายหรอก
นี่แหละก็
เฮ้
ตัวเราใหญ่ก็เราอีได้เลยแม่ เร่งได้บายบายค่ะ หลงรักคนไกลแลน แล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉัน
กูเอาตรงเป็นน้อง ออกตอนได้กูจองไว้จองจุดเลย
ไอ้จริงจบดักหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้องของนักร้องด้นดำค่ะใครอะเอเชียไอ้ยา ร้อยเจ้าดีเว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เออโยงามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้แต่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปานนี้มาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดปีสั้นเลยอะ ใสอะขาดไม่ตึงไง ว้า เย็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น